สวัสดีครับผมอำพล ทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ อยู่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะ ผมมาสนามแห่งนี้ครั้งสุดท้ายผมว่านานมากอ่ะเป็น10 ปีแล้วสมัยก่อนตอนอยู่สยามกีฬาผมมาบ่อยมาก เพราะว่าเป็นช่วง บอลดิวิชั่นอ่ะคนเยอะมากแล้วก็ มาในรอบผมว่าเป็น10 ปี พอมาครั้งนี้ตกใจครับ ตกใจที่ว่าคือ สนามมันใหญ่มาก ใหญ่จนแบบ เฮ้ยมันมีการปรับปรุงเยอะแยะมากมายแล้วไม่ได้มานานแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ก็ เชื่อว่าคนเยอะอยู่แล้วในทีมจังหวัดผมว่าในทีมฟุตบอลของจังหวัดแต่ละทีมมันมีเสน่ห์ตลอดแล้วคนมันก็จะเยอะตลอด เพราะว่าพอวันแข่งจังหวัดเขาก็จะมาช่วยเชียร์ทีมจังหวัดเขา มันเป็นเสน่ห์ของที่จังหวัด ผมว่าอันนี้น่าสนใจ ก็เดี๋ยวบอลจะแข่งแล้ว เมื่อกี้ผมก็บินโดรนมาเดี๋ยวไปดูว่าโดรนเป็นไง สนามแห่งนี้สวยมากเห็นทะเลด้วยไปดูกันครับ หล่อไป เดี๋ยวผมขอนี้ก่อน เซฟเซฟ สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ เจอกัน
โคตรร้ายเลย
ทำไมอ่ะ ร้ายอะไรอ่ะ
ชอบมากเลย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวครับ ผมครับ เควิน ผมครับ ได้ ได้จัดการให้ เฮ้ยมันก็ญี่ปุ่นนี่หว่า นะครับ